ฝนตกหนักถนนในกรุงเทพแฉะและลื่น เสียงฟ้าร้องคำรามเหนือคอนโดหรูใจกลางเมือง หญิงสาวคนหนึ่งนั่งอยู่หน้ากระจก มือของเธอสั่นถือบัตรประชาชนที่ไม่ใช่ของตัวเอง ชื่อบนบัตรคือศศิธรเลิศไพบูลย์ แต่เธอชื่อจริงคือมินตรา ลูกสาวคนใช้ที่เติบโตมาในบ้านของศศิธร กลิ่นน้ำหอมราคาแพงยังติดอยู่บนเสื้อ น้ำตาเธอไหลขณะจ้องหน้าตัวเองที่ไม่คุ้นตาในกระจก เธอกำลังจะใช้ชีวิตในฐานะคนที่ตายไปแล้ว ศศิธรถูกรถชนเสียชีวิต และในความสับสนวุ่นวาย ไม่มีใครรู้ว่าเธอไม่ใช่มินตราอีกต่อไป ไฟในห้องกระพริบ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น คุณศศิธรใช่ไหมคะ ทางโรงพยาบาลต้องการให้คุณเซ็นเอกสารด่วน เธอเม้มปากแน่น หัวใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิด มือเย็นเฉียบแต่เธอกลับตอบว่า ข้าฉันคือศศิธร ตึกสูงรอบตัวเธอดูเหมือนจะบีบเข้ามา เสียงรองเท้าส้นสูงกระทบพื้นกระเบื้องดังกึกก้อง ทุกย่างก้าวเหมือนเดินอยู่บนขอบเหว เมื่อเธอไปถึงโรงพยาบาล เจ้าหน้าที่หญิงยิ้มให้ คุณแม่ของคุณกำลังรออยู่ค่ะ แม่ของศศิธรนั่งอยู่บนรถเข็น ดวงตาที่อ่อนแรงมองเธออย่างคาดหวัง มือที่เคยอบอุ่นตอนเธอยังเป็นเด็กยื่นมาจับ ลูกแม่แม่กลัวจะไม่ได้เห็นหน้าลูกอีกแล้ว มินตรากัดฟัน ลมหายใจติดขัด มือของเธอเย็นชาแต่กลับกุมมือหญิงชราไว้แน่น เธอกำลังโกหก ต่อหน้าความรักที่เธอเคยแอบอิจฉามาทั้งชีวิต แต่ตอนนี้ความจริงอาจฆ่าเธอได้ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เบอร์ของคุณณัฐวุฒิ คู่หมั้นของศศิธร เธอกดรับสาย ที่รักหายไปไหนมาฉันเป็นห่วงมาก เสียงของเขาอบอุ่นแต่อีกด้านคืออันตราย เขาไม่รู้เธอไม่ใช่หญิงที่เขารัก ถ้ารู้เขาอาจฆ่าเธอเพื่อปกปิดความลับของตัวเอง ริมฝีปากของเธอสั่น เสียงพูดของเธอสั่น แต่เธอยังคงพูดต่อไปว่า ขอโทษนะที่ทำให้เป็นห่วง ฉันกลับมาแล้ว ห้องมืดลง ภาพสะท้อนในกระจกคือหญิงสาวที่ไม่ใช่เธอ หรือบางทีเธอกลายเป็นคนนั้นไปแล้วจริงๆ เสียงประตูห้องดังขึ้น มินตราสะดุ้งมือกำโทรศัพท์แน่น เสียงจากหน้าประตูดังอีกครั้ง คุณศศิธรคะคุณณัฐวุฒิมาหา หัวใจเธอหยุดเต้นไปชั่วขณะ เธอไม่ทันตั้งตัวเขามาเร็วเกินไป เธอหันมองรอบห้อง กระเป๋าเสื้อผ้าที่เพิ่งจัดยังวางอยู่ บัตรประชาชนปลอมยังไม่เก็บให้มิดชิด เธอเดินไปเปิดประตูด้วยมือสั่น ชายหนุ่มในสูทสีเข้มยืนอยู่ตรงหน้า ใบหน้าหล่อเหลาเต็มไปด้วยความห่วงใย แววตาของเขาจับจ้องเธอไม่วางตา คุณโอเคหรือเปล่า เขาเอื้อมมือมาจับไหล่เธอเบาๆ กลิ่นโคโลนอ่อนๆปะทะจมูกเธอ เป็นกลิ่นที่เธอจำได้ตั้งแต่ยังเป็นคนใช้ เธอพยักหน้าช้าๆ แค่เหนื่อยนิดหน่อย เขายิ้มแต่ในแววตานั้น บางอย่างดูเปลี่ยนไป เหมือนเขากำลังสงสัย เหมือนเขารู้บางสิ่งไม่ถูกต้อง เขาก้าวเข้ามาในห้อง มองไปรอบๆอย่างละเอียด มือเขาลูบโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วหยิบกล่องเล็กๆขึ้นมา เป็นกล่องไม้ที่ศศิธรชอบเก็บเครื่องประดับ แต่สิ่งที่อยู่ในนั้นไม่ใช่ของเธอ เป็นสร้อยเก่าๆของมินตรา เขาขมวดคิ้ว คุณยังเก็บของแบบนี้ไว้ด้วยเหรอ เธอยิ้มจางๆ ของเก่ามีคุณค่าทางใจนะ ณัฐวุฒิไม่ตอบ เขาเพียงพยักหน้าเบาๆ แต่ดวงตาของเขาเย็นลง เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเบาๆ คืนนี้มีงานเลี้ยงที่บ้านคุณแม่อย่าลืมนะ ทุกคนอยากเห็นหน้าคุณอีกครั้งหลังจากที่คุณหายไปนาน เสียงในลำคอเธอแทบไม่ออก แน่นอนฉันจะไป เขาเดินออกไป ทิ้งเธอไว้ในห้องเงียบงัน ขาเธออ่อนแรงจนแทบทรุดลงกับพื้น ภาพสะท้อนในกระจกอีกครั้ง ไม่ใช่ใบหน้าที่เธอรู้จัก แต่ตอนนี้เธอไม่มีทางหนีอีกแล้ว เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกสาย เบอร์แปลก เธอกดรับ ปลายสายมีเพียงเสียงหายใจ และประโยคหนึ่งก็ดังขึ้น ฉันรู้ว่าเธอไม่ใช่ศศิธรและฉันกำลังตามเธออยู่ มือของมินตราชาไปหมด โทรศัพท์แทบจะร่วงจากมือ เสียงปลายสายขาดไปแล้ว เหลือเพียงความเงียบ เงียบจนน่ากลัว เธอพยายามหายใจ แต่ลมหายใจขาดห้วง ภายในอกเหมือนถูกบีบแน่น ใครกันที่โทรมา ใครรู้ความลับของเธอ หรือเป็นคนจากอดีตของศศิธร หรือเป็นใครที่เธอเคยเหยียบย่ำเพื่อมาอยู่ตรงนี้ เธอคว้าโทรศัพท์ เปิดดูเบอร์นั้น แต่ไม่มีข้อมูลใดๆปรากฏขึ้น เบอร์ซ่อนตัวตน ไร้ชื่อไร้ภาพ จู่ๆก็มีเสียงข้อความเข้า เธอเปิดดู หากเธอไม่อยากให้ทุกคนรู้ว่าเธอเป็นใครจริงๆ มาเจอฉันที่ลานจอดรถชั้นใต้ดินตอนเที่ยงคืน ลำพัง มือของเธอเริ่มสั่นอีกครั้ง เที่ยงคืน วันนี้ เธอก้มดูเวลา 23:18 น.เธอมีเวลาไม่ถึง 45 นาที เสียงนาฬิกาในห้องดังติกติกติก เหมือนเสียงนับถอยหลังชีวิตของเธอ เธอคว้าเสื้อคลุม หยิบโทรศัพท์กับกุญแจห้อง เปิดประตูออกไปโดยไม่หันกลับมา ลิฟต์ลงสู่ชั้นใต้ดิน เงียบไร้ผู้คน แสงไฟหลอดฟลูออเรสเซนต์กระพริบเป็นระยะ กลิ่นน้ำมันเครื่องลอยโชยในอากาศ ลานจอดรถกว้างและว่างเปล่า มีเพียงเสียงฝีเท้าเธอสะท้อนก้องในที่มืด เธอเดินช้า หาหะ หัวใจเต้นถี่ ทุกย่างก้าวคือความไม่แน่นอน จากมุมหนึ่งมีคนก้าวออกมาจากเงามืด สวมเสื้อฮู้สีดำ ใบหน้าอยู่ใต้เงาหมวก แสงไฟสลัวพอให้เห็นดวงตาคมกริบ ในที่สุดเธอก็มาจนได้ น้ำเสียงเขานุ่มลึกแต่แฝงไปด้วยแรงกดดัน มินตราถอยหลังหนึ่งก้าว คุณเป็นใคร เขาไม่ตอบ เพียงยื่นภาพถ่ายหนึ่งใบมาให้ ภาพนั้นคือภาพของเธอในชุดแม่บ้าน ยืนอยู่หลังรั้วบ้านเลิศไพบูลย์จ้องมองศศิธรที่กำลังนั่งดื่มไวน์อย่างมีความสุข เธอหน้าชา เป็นภาพที่ไม่มีใครควรถ่ายไว้ได้ และตอนนี้มันอยู่ในมือของเขา เธอขโมยชีวิตของคนอื่น คิดว่าเธอจะหลุดพ้นได้ง่ายๆเหรอ เขาก้าวเข้ามาใกล้ มินตรากำหมัดแน่น แต่เสียงของเขายิ่งเยือกเย็น เธอไม่รู้หรอกว่าศศิธรไม่ได้ตายโดยบังเอิญ และคนที่ฆ่าเธอกำลังมองหาเธออยู่ตอนนี้เช่นกัน หัวใจของมินตราแทบหยุดเต้น คำพูดนั้น ศศิธรไม่ได้ตายโดยบังเอิญ เหมือนกระชากเธอออกจากโลกที่เธอคิดว่าควบคุมได้ คุณหมายความว่าอะไร เสียงเธอแหบพร่า อุบัติเหตุนั้นมัน ชายคนนั้นหัวเราะเบา หาหะ เย็นชาเหมือนเสียงลมผ่านซากตึก มันไม่ใช่อุบัติเหตุ และตอนนี้คนที่อยู่เบื้องหลังการตายของเธอ กำลังคิดว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ มินตราหน้าซีด ใคร เขาไม่ตอบ แต่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เปิดคลิปวิดีโอสั้น หาหะ ภาพในจอคือกล้องวงจรปิดจากริมถนน คืนที่ศศิธรถูกรถชน ในคลิปเธอเห็นรถ เห็นร่างของศศิธร และที่สำคัญที่สุดเห็นคนขับรถเดินลงมา มองดูร่างที่นอนนิ่งแล้วเดินหนี ไม่ใช่ใครอื่นคือณัฐวุฒิ เธอผงะถอยหลัง เป็นไปไม่ได้ เสียงของเธอสั่น มือปิดปากด้วยความตกใจ ชายตรงหน้าเก็บโทรศัพท์ สายตาจริงจังขึ้น เธอเข้าไปอยู่ในชีวิตของศศิธร โดยที่ไม่รู้ว่าเธอเข้ามาอยู่ในรังของฆาตกร ตอนนี้เขากำลังสงสัย และถ้าเขารู้ว่าเธอไม่ใช่คนที่เขาคิดว่าเธอเป็น เขาหยุดพูด แววตาของมินตราเต็มไปด้วยความกลัว เสียงลมหายใจเธอดังในความเงียบ แล้วคุณเป็นใครกันแน่ เขาเปิดฮูดออก ใบหน้าของเขาปรากฏชัด หล่อคมรอยแผลจางๆตรงคิ้วขวา เธอจำได้ทันทีเขาคือพี่ชายของศศิธร ที่ถูกส่งไปเรียนต่างประเทศตั้งแต่เด็ก ผู้ชายที่ไม่มีใครเคยพูดถึงอีกเลย ชื่อของฉันคือสราน และฉันต้องการความช่วยเหลือจากเธอ เพื่อเปิดโปงทุกสิ่งที่มันทำ แสงไฟจากลานจอดดับลงทันที เสียงรองเท้าหนังดังขึ้นจากทางเข้า มินตราหันไปช้า หาหะ ณัฐวุฒิเดินเข้ามาพร้อมกับรอยยิ้ม ที่รักฉันบอกแล้วใช่ไหม ว่าไม่ควรทำให้ฉันผิดหวังอีก บรรยากาศรอบตัวเย็นเยือก เสียงฝีเท้าของณัฐวุฒิดังก้องไปทั่วลานจอดรถ มินตราก้าวถอยหลัง แต่แผ่นหลังเธอก็ชนเข้ากับอกของสรัน มือของเขาวางบนไหล่เธอ มั่นคง เหมือนจะบอกว่าไม่ต้องกลัว ณัฐวุฒิหยุดยืนห่างออกไปเพียงไม่กี่ก้าว ใบหน้าของเขานิ่งสนิท ไม่มีแววโกรธ ไม่มีแววเศร้า มีเพียงความเย็นชาที่ราวกับไม่มีหัวใจ เธอควรอยู่ที่ห้องตอนนี้ แต่มาอยู่กับเขาแทน เสียงเขานุ่มนวล แต่แฝงด้วยแรงกดดันที่ทำให้ใจแทบหยุดเต้น มินตราพยายามสงบสติ ฉันแค่ออกมารับลม สรันผ่านมาเจอพอดี ณัฐวุฒิเลิกคิ้ว สรันเหรอ พี่ชายของเธอที่ตายไปนานแล้ว สรันยิ้มบาง หาหะ ข่าวลือมันแพร่เร็วเสมอ แต่ความจริงมักอยู่เงียบๆและรอวันเปิดเผย ณัฐวุฒิก้าวเข้ามาอีก มือของเขาล้วงกระเป๋ากางเกง เธอมองเห็นปลายด้ามบางอย่างโผล่ออกมา มันไม่ใช่โทรศัพท์ และไม่ใช่กุญแจ มินตรารู้ทันที มันคือมีดพับ สรันขยับตัวเล็กน้อย ดึงมินตราให้หลบด้านหลัง แต่ก่อนที่ใครจะได้ทำอะไร เสียงหวอของรถตำรวจก็ดังขึ้นจากทางขึ้นลานจอด ไฟสปอตไลท์สองดวงสาดส่องลงมา แสงจ้าแทงเข้าตาทั้งสามคน เสียงของเจ้าหน้าที่ตะโกนดังลั่น ทุกคนยกมือขึ้น ณัฐวุฒิหันขวับไปทางรถตำรวจ แววตาเปลี่ยนเป็นดุดัน เขาหันกลับมาจ้องหน้ามินตราอีกครั้ง และพูดประโยคสุดท้ายก่อนวิ่งหนีไปทางด้านมืดของอาคาร เธอจะต้องเสียใจที่เลือกเข้ามายุ่งกับเรื่องนี้ สรันวิ่งตามไป เจ้าหน้าที่สองนายพุ่งเข้าไล่ทันที มินตรายืนนิ่งร่างกายแข็งเป็นหิน เธอไม่รู้ว่าระหว่างความจริงกับความรอด อะไรน่ากลัวกว่ากัน เสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด ก้องกังวานในลานจอดที่ว่างเปล่า เสียงปืนนั้น ดังก้องสะท้อนผนังปูนของลานจอด ตามด้วยเสียงรองเท้าคนวิ่ง ตะโกนกันโกล่าล่ะ มินตราแทบหายใจไม่ออก เธอยืนนิ่ง ร่างกายไม่ตอบสนอง ทุกภาพเบื้องหน้าดูสั่นไหว เหมือนโลกกำลังหลุดออกจากแกน จากมุมหนึ่งของลานจอด ตำรวจสองนายลากร่างใครบางคนกลับมา เลือดไหลเป็นทางจากท่อนแขน เปื้อนพื้นซีเมนต์เป็นรอยแดงเข้ม ไม่ใช่ณัฐวุฒิ แต่คือสรัน เขาโดนยิงตอนขัดขืนจับกุม เจ้าหน้าที่ตะโกน มินตราพุ่งเข้าไป คุกเข่าลงข้างตัวเขา มือเธอสั่นแต่ใบหน้าเขาเบา หาหะ อย่าหลับนะได้โปรดอย่าหลับ สรันกัดฟันแน่น ดวงตายังเปิดอยู่ เขาหยิบซองเอกสารเล็กๆออกจากกระเป๋าเสื้อ ดันเข้ามือเธอ ในนี้หลักฐานทั้งหมด จงใช้มันเปิดโปงความจริงก่อนมันจะกลับมาปิดปากเธอ มือของเขาเย็นลงเรื่อย หาหะ เลือดไหลช้า หาหะ แววตาเริ่มเลือนราง เสียงเจ้าหน้าที่เรียกรถพยาบาล ผู้คนเริ่มวิ่งเข้ามาในที่เกิดเหตุ แต่มินตราไม่สนใจใคร สายตาของเธอมองเพียงซองเอกสารในมือ ในนั้นมีความจริง มีอดีต และมีอำนาจที่จะทำลายทุกสิ่งที่เธอกำลังยึดไว้ เสียงโทรศัพท์เธอดังขึ้นอีกครั้ง ชื่อผู้โทร คุณแม่ เลิศไพบูลย์ เธอกดรับ เสียงปลายสายพูดเพียงประโยคเดียว ลูกกลับบ้านเดี๋ยวนี้ แต่น้ำเสียงนั้นไม่ใช่ความเป็นห่วง มันคือคำสั่งแฝงด้วยอำนาจ และคำขู่บางอย่างที่เธอเริ่มเข้าใจในวันนี้เอง บ้านเลิศไพบูลย์ไม่ใช่บ้าน มันคือรังแห่งความลับ และตอนนี้เธอไม่มีทางถอยอีกต่อไปแล้ว บทสรุปของเรื่อง รถพยาบาลเคลื่อนตัวออกจากลานจอดรถ เสียงไซเรนดังห่างออกไปเรื่อย หาหะ สรัญยังไม่สิ้นใจ แต่บาดแผลหนักเกินกว่าจะแน่ใจว่าเขาจะรอดหรือไม่ มินตรายืนอยู่ท่ามกลางความวุ่นวาย แสงไฟวาบของรถฉุกเฉินส่องสะท้อนใบหน้าที่เต็มไปด้วยคราบน้ำตา ในมือเธอ ซองเอกสารยังคงถูกกำแน่น เธอกลับขึ้นห้อง เปิดไฟห้องอย่างระมัดระวัง เงาของตัวเองสะท้อนในกระจก ภาพในกระจกไม่ใช่หญิงสาวคนเดิมอีกต่อไป ไม่ใช่มินตราผู้ยอมก้มหน้า ไม่ใช่ผู้หญิงที่ขโมยตัวตนเพื่อเอาตัวรอด เธอคือนักรอดชีวิต ที่ตอนนี้กำลังจะกลายเป็นผู้เปิดโปงความมืด เธอเปิดซองเอกสาร ภายในมีสำเนาการเงิน คลิปเสียงสนทนา ภาพถ่ายลับระหว่างณัฐวุฒิกับนักธุรกิจใหญ่ มีชื่อแม่ของศศิธรอยู่ในบันทึกหลายฉบับ ครอบครัวเลิศไพบูลย์ไม่ใช่เพียงเศรษฐีผู้สูงศักดิ์ แต่คือแกนกลางของการฟอกเงิน ฉ้อโกง และการฆาตกรรมที่ถูกจัดฉากอย่างแนบเนียน มินตราโทรหานักข่าวท้องถิ่น ส่งหลักฐานทั้งหมด เธอไม่ใช่นักสู้ แต่เธอไม่ยอมให้ศศิธรต้องตายเปล่า ข่าวเช้ากระจายไปทั่วในวันรุ่งขึ้น ณัฐวุฒิหนีออกนอกประเทศไม่ทัน ถูกจับที่สนามบินพร้อมเอกสารปลอม แม่ของศศิธรถูกตั้งข้อหาสมรู้ร่วมคิดและฟอกเงิน บ้านเลิศไพบูลย์ถูกปิดตาย ป้ายหินหน้าบ้านที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง ถูกลบชื่อออกด้วยคำสั่งของรัฐ หลายสัปดาห์ผ่านไป สรันรอดชีวิต แต่ยังนอนรักษาตัวในโรงพยาบาล มินตราไปเยี่ยมเขาในห้องพักฟื้น แสงแดดอ่อนลอดผ่านหน้าต่าง เสียงเครื่องวัดชีพจรดังเป็นจังหวะ เธอยิ้มให้เขา เขายิ้มตอบแม้แผ่วเบา เธอทำมันได้ เขากระซิบ เธอพยักหน้า เพราะพี่ให้โอกาสฉันได้เป็นตัวเองอีกครั้ง เธอไม่ได้กลับไปเป็นมินตราคนเดิม และไม่ได้ใช้ชีวิตเป็นศศิธรอีกต่อไป แต่เธอเลือกเดินบนชื่อใหม่ ชื่อที่เธอสร้างขึ้นจากความกล้าและความจริง ชีวิตที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่ขโมยมา แต่มันคือสิ่งที่เรากล้าสร้างขึ้นด้วยตัวเอง เธอเดินออกจากโรงพยาบาล ปล่อยให้แสงแดดแห่งอิสรภาพอบอุ่นลงบนใบหน้า แม้โลกจะยังมีเงามืด แต่เธอก็ไม่กลัวอีกต่อไปแล้ว จบบริบูรณ์